ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทย มาฟันธงหลังชั่งศึกมวยไทยเจ็ดสีและฟันธงหลังชั่งศึกท่อน้ำไทยช่องห้าเวทีราชดำเนินนะครับในวันนี้ก็จะฟันธงหลังชั่งให้ทั้งสองช่องกันเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยอยากจะฟังผม ภาคมวยช่องเจ็ดในเวทีช่องเจ็ดวันนี้มวยหู วี ไอ พี พวกเครื่องเวทีไม่ผ่านกล่องนะไวสุดๆแน่นอนนะครับนะมีคู่ห้าหกจะพากให้ด้วยวันนี้ผมอ่านว่า มีถึงคู่ที่ห้านะครับนะก็ช่องเจ็ดจะฟันธงให้ฟันธงหลังชั่งให้ห้าคู่นะครับอ่านว่ามีคู่ที่ห้าแม้ว่าจะมีการชิงแชมป์ก็ตามนะครับนะก็เลยวิเคราะห์มวยคู่ที่ห้าไว้ด้วยนะครับนะก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นมวยหูแต่ถ้าเกิดว่าฟังผ่านกล่องก็หนึ่งร้อยบาทลายเสียง วี ไอ พี พวกเครื่องเวทีไวกว่ามวยหูที่ภาคอยู่ที่บ้านเลยก็เดือนละสี่ร้อยบาทนะครับชอบแบบไหนอย่างไรก็โทรไปสมัครกันได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด วันนี้ผมภาคสองช่องนะครับนะก็คือช่องเจ็ดและก็ปิดท้ายด้วยช่องห้านะครับส่วนช่องแปดไม่ได้พลาดนะครับเพราะว่าผมมีภารกิจเยอะนะครับนะอันนี้ก็มาช้านิดนึงแต่ว่าเพื่อความชัวร์นะครับนะช้าแต่ชัวร์นะเพราะว่าผมเป็นมวยหูที่ชี้ต้นก่อนชกช่องเจ็ดนั้นเน้นมากๆเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นอาจจะมาช้านิดนึงนะอาจจะมีคนรอผมรู้ละว่ามีคนรออยู่เพราะว่าทักกันมาเยอะแล้ว แต่ว่าอาทิตย์นี้ผมก็ติดภารกิจนะครับแล้วก็ บนตาราง หน้าปกของ YouTube เนี่ยจะเป็นตารางการแข่งขัน วันนี้ผมนำอยู่สิบคะแนนนะครับนะก็มาลุ้นไปด้วยกันครับว่าผมจะได้แชมป์อีกครั้งหรือไม่นะครับนะผมนี่แข่งอยู่สองรายการรายการแรกเนี่ยได้แชมป์เป็นสมัยที่สามติดต่อกันนะครับนะทายผลมวยช่องเจ็ดเพราะฉะนั้นสมาชิกผมเนี่ยการันตีเลยว่าผมได้แชมป์สมาชิกได้ตังค์แน่นอนนะครับอันนี้เป็นรายการที่สองนะก็จะ ลุ้นแชมป์กันวันนี้เลยครับว่าใครจะเป็นแชมป์นะครับนะก็สามารถดูได้ที่ตารางหน้าปก YouTube ของผมวันนี้เลยนะครับ สำหรับผลงานการ สำหรับผลงานของผมเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วช่องเจ็ดก็ชนะ สี่ศูนย์ นะใครเข้ามาฟังก็คงจะรู้นะครับแล้วก็ที่ช่องห้าก็ชนะ สี่ศูนย์ ด้วยกันนะเพราะฉะนั้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมชนะ แปดศูนย์ นะครับนะเพราะฉะนั้นช้าผมทำงานก็คือต้องการให้ให้มีความแม่นยำมากที่สุดแหละนะเพราะว่า ผมรู้ว่าคนตามรุ่นตามเชียร์แล้วก็ มวยที่ออกตัวง่ายไม่มีอยู่จริงนะครับนะบางคนนี่เข้าแล้วออกตัวไม่ได้นะครับถ้าออกตัวง่ายกันจะไม่มีใครเสียเลยครับนะเพราะฉะนั้นมวยที่ออกตัวง่ายผมก็เลยเชื่อว่าออกตัวยากโดยเฉพาะต่างจังหวัดนะครับนะก็เลยพยายามที่จะเน้นๆกันนะครับ คู่ที่หนึ่งครับนะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงมีการเปลี่ยนแปลงนะมีการเปลี่ยนแปลงคู่ที่หนึ่งนี่เป็นการพบกันของบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับสำหรับช่องเจ็ดวันนี้นะแล้วก็พบกันด้านของฝ่ายน้ำมันรวยชัยพอพิมพ์ออนนะครับก็เป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันนะคู่นะครับเมื่อเช้านี่ฟังน้ำหนักกันนิดนึงนะอันนี้ผมพูดน้ำหนักนี่เป็นเรื่องจริงนะครับนะผมจะพูดเฉพาะเรื่องที่ผมรู้เท่านั้นเรื่องที่ผมไม่รู้ผมจะไม่พูดเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นทุกคำพูดของผมสามารถที่จะนำไปอ้างอิงได้เลยหรือว่านำไปเทียบเคียงกับมวยหูที่ท่านฟังอยู่ได้เลยนะครับว่าข้อมูลของผมกับข้อมูลมวยหูที่ท่านฟังอยู่ ใครให้ข้อมูล เหมือนกันหรือไม่นะครับนะถ้าเกิดว่ามวยหูที่ท่านฟังอยู่ให้ข้อมูลแตกต่างไปจากนี้ก็ให้ยึดถือข้อมูลของผมเป็นหลักนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่รู้จริงนะครับนะไม่รู้จริงจะไม่พูดเลยนะครับสำหรับคู่นี้การชั่งน้ำหนักนี้ทางด้านของบุเรงนองเนี่ยทั้งคู่เนี่ยเป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันนะรู้ตัวกันเมื่อวานนี่แหละเพราะว่าทางด้านของทีเดชกับทางด้านของจอมโหดนั้นจอมโหดไม่สบายครับน่าจะเป็นอีสุกอีใสแหละนะช่วงนี้อีสุกอีใสระบาดเลยนะก็แจ้งถอนไป ทางผู้จัดก็เลยเอาทางด้านของบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มกับทางด้านของรวยชัยพอพิมออนซึ่งมีรายการชกกันในวันเสาร์ที่สองสิงหาคม ที่เวทีมวยอ้อมน้อยนะครับในรายการช่องสามสิบหกกันนะรายการช่องสามสิบหกเลย เวทพิกัดที่ตกลงกันก็คือหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับนะก็คืออีกหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้าจะชกกันหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เพราะว่าประกบกันมานะครับนะก็เลยยกคู่นี้มาชกก่อนนะครับนะอันนี้คือข้อมูลนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านทั้งคู่เนี่ยจะตกลงกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะก็คือปล่อยมาปล่อยมาชกกันเลยนะครับนะทางด้านของฝ่ายแดงบุเรงนองมาชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยสี่จุดหนึ่งส่วนทางด้านของฝ่ายรวยชัยพอพิมออนมาชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสองนะครับเพราะฉะนั้นทางด้านของ ทางด้านของ รวยชัยเนี่ยไม่ได้ลดนะครับนะผมบอกเลยว่าไม่ได้ลดเพราะว่า ตกลงกันหนึ่งร้อยยี่สิบหกอ่ะนะทางด้านฝ่ายแดงมาหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ก็จะต้องรับว่า เป็นฝ่ายเสียเปรียบน้ำหนักสองปอนด์นะครับนะอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ทางด้านของบุเรงนองนี่ก็อายุยี่สิบเอ็ดปีหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนจากกาฬสินธุ์กระดูกมวยประมาณสักสี่สิบห้าครั้งซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรมวยคนจัดนะครับปล่อยๆก็ห้าสิบหกกิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับนะปี ชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสักยี่สิบครั้งนะชนะน็อกก็หกครั้งเป็นการน็อกภายในสามยกแล้วก็เคยแพ้น็อกหนึ่งครั้งก็ถือว่าเป็นมวยที่แพ้น็อกยากนะครับนะชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดได้ก็เจ็ดครั้งก็ชนะสี่ครั้งเป็นการน็อกที่ช่องเจ็ดถึงสามครั้งเลยครับนะก็คือชนะน็อกในยกที่หนึ่งกับยกที่สองนะเพราะเป็นมวยที่หมัดศอกอันตรายนะครับแล้วก็แพ้สามครั้งเป็นการแพ้คะแนนทั้งสามครั้งไม่เคยแพ้น็อกที่ช่องเจ็ดวันนี้ผมก็เลยอ่านว่าไม่น่าจะแพ้น็อกให้ทางด้านของชกในนัดนี้นะครับก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็เป็นฝีมือบูบุญเข่าในครับครับได้เก็บการอาวุธของชกก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับมีนอกมีในชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะวงนอกนี่ก็มีหมัดมีศอกที่ออกอันตรายต้นๆมีโอกาสลุ้นหล่นหลับนับนกได้ก่อนนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่หล่นไม่หลับไม่นับไม่นกนี่ปลายๆก็อาจจะพลิกแพ้ได้เช่นกันนะครับส่วนทางด้านของคู่ชกรวยชัยพอพิมพ์ออนนี่ก็เป็นนักมวยจากพี่น้องลาวของเรานะครับนะวันนี้ พี่น้องลาวก็น่าจะเชียร์กันสนุกเลยนะที่ช่องเจ็ดนะครับโดยเฉพาะสมาชิกของผมพี่น้องลาวนี่เยอะมากครับนะพี่น้องลาวนี่ฟังมวยหูแฮปปี้มวยไทยนี่เยอะมากแล้วก็บอกว่าสู้ได้นะครับนะสู้สู้ได้ทุกหูเลยนะสู้ถึงแม้ว่าจะอยู่ที่สปปลาวแต่ว่าเป็นลายเสียง วี ไอ พี ครับใช้เน็ต ห้าจี นะไม่พลาดไม่ผ่านกล่องนะเพราะมันความไวนี่สามารถสู้มวยหูที่ประเทศลาวได้เลยนะครับนะก็ฟังกันเยอะครับนะทางด้านของรวยชัยนี่น้ำหนักปล่อยๆนี่จะห้าสิบห้ากิโลกรัมมากกว่าทางด้านฝ่ายแดงหนึ่งกิโลกรัมนะครับนะเวทชกประจำก็ประมาณสักหนึ่งร้อยสิบแปดก็คือจะชกเวทใหญ่กว่าประมาณสักสองปอนด์ปีหก ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็สิบครั้งนะปีหกแปดนี้ก็ชกไปแล้วสองครั้งก็ชนะทั้งสองครั้งนะครับ ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็สิบครั้งนะก็ชนะน็อกคู่ชกห้าครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่สาม กับยกที่ในยกที่สอง สาม สี่แหละนะแล้วก็เคยแพ้น็อกสองครั้งในยกที่สามทั้งสองครั้งนะครับเคยชนะที่เคยชกที่ช่องเจ็ดมาแล้วหนึ่งครั้งก็ชนะคะแนนนะครับนั่นก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างก็สูงยาวใกล้เคียงกันสมมวยประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบู๊สู้ดุดันยันห้ายกรับอาวุธของชกท้าดวลชวนแลกตลอดเกมนะประกบในนี่ก็ข้อแขนนี่จะแข็งแกร่งแข็งขวางในไส้ดันแทงนี่มีหมัดมีศอกออกสู้กับสมองโมดีหัวเจเจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับมวยคู่นี้ก็เคยชกกันแล้วหนึ่งครั้งนัดล่าสุดที่เวทีราชดำเนินครับเป็นทางด้านของรวยชัยพอพิมพ์อ่อนนะครับนะก็ปล้ำฟัดตีเข่าในเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับนะมาเจอกันในนัดนี้ ทั้งคู่ก็มีรายการชกกันอีกหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้าแต่ว่าการเตรียมตัวฟิตซ้อมเนื้อตัวนี้ผมดูว่าทางด้านของรวยชัยดีกว่าชัดเจนวันนี้มาใหญ่ด้วยได้เปรียบน้ำหนักสองปอนด์ด้วยก็เลยอ่านว่าต้นๆถ้าไม่หล่นก่อนนะคู่นี้ต้นๆอย่าเพิ่งเข้าแดงนะครับอย่าเพิ่งเข้าน้ำเงินนะถ้าชอบน้ำเงินอย่าเพิ่งเข้านะครับนะเล่นตามทรงเลยนะใครซื้อง่ายขายคล่องหรือว่าอยากจะได้ลุ้นก่อนก็เข้าแดงไปส่วนใครชอบน้ำเงินก็รอใจเล่นเดินช้านิดนึงให้ผ่านสองยกไปก่อนแล้วค่อยเข้านะครับหรือใครฟังผมอยู่ก็จะมีจังหวะให้เข้าได้นะครับบางทีอาจจะเข้าให้เข้ายกหนึ่งก็ได้นะครับนะก็อยู่ที่เกมการชกหรือว่าผมพิจารณาว่าถ้าเข้าแล้วราคานี่จะวิ่งนะครับนะผมก็จะสั่งให้เข้าทันทีนะครับนะฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ด้านของรวยชัยพอพิมพ์อ่อนจะย้ำแค้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดง เฟซบุ๊ก นวพลฟาร์มสุขกระบือไทยพัฒนาของฝ่ายน้ำเงินปูตินสอบเทียนโพมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับสำหรับทางด้านฝ่ายแดงเมื่อเช้านี่มา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดแปด ขาดไปจุดสองส่วนทางด้านของฝ่ายเงินมาหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับในใช้ ทางด้านฝ่ายแดงนี่มา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหก นะขาดไปจุดสี่ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดศูนย์ เกินไปหนึ่งปอนด์นะเกินไปหนึ่งปอนด์ก็ใช้เวลาลดประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับก็คือวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาไม่ได้โหมรถนะครับนะก็ไม่ไม่เหนื่อยไม่อะไรครับนะก็ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดศูนย์ พอดีเป๊ะเลยนะครับรูปร่างเนื้อตัวนี้ก็ ผมดูว่าทางด้านของ ทางด้านของทั้งคู่ก็คงจะใกล้เคียงกันนะแต่ว่าเนื้อตัวของปูตินก็ดูว่าจะดีกว่าเล็กน้อยด้วยนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดง Facebook นี่ก็อายุ สิบห้า ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนจากกาฬสินธุ์กระดูกมวยประมาณสัก สามสิบ ครั้งซ้อมพีซ้อมที่บ้านแหละนะได้มาทำน้ำหนัก พี พี เค สามวันไปปล่อยก็ ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม นะครับเวทชกประจำก็ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสี่ ก็คือชกหนึ่งครั้งก็จะเพิ่มน้ำหนักหนึ่งครั้งนะครับ ปีหกแปดชกสามครั้งก็แพ้สองครั้งเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สองแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้เจ็ดครั้งก็ชนะสามครั้งนะครับนะก็แล้วก็แพ้สามครั้งแพ้น็อกหนึ่งครั้งแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งนะครับนะเคยแพ้น็อกแต่ไม่เคยชนะน็อกใครวันนี้ก็เลยอ่านว่าไม่น่าจะน็อกทางด้านของปูตินได้นะครับนะเคยชกที่ชกเจ็บมาแล้วสี่ครั้งก็ชนะคะแนนหนึ่งครั้งแพ้น็อกหนึ่งครั้งแพ้คะแนนหนึ่งครั้งแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งการเสมอก็เสมอกับคู่ชกนี่แหละนะชูมือกันสองรอบก็คงจะ <coughs> รู้กันนะครับ สามนัดหลังสุดของทางด้าน ของทางด้านเฟซบุ๊กเนี่ยชกที่ช่องเจ็ดทั้งหมดแล้วก็แพ้ทั้งหมดด้วยนะครับนะก็เป็นมวยขวาครับเรื่องสูงยาวเท่ากันส่วนมวยก็ฝีมือเข่าในครับชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะก็แข็งแกร่งแข็งแรงครับนะนอกนี่แรงรองแต่ว่าวงในนี่ข้อแขนนี่แข็งแกร่งกว่าในเส้นแทงนี่แรงลึกเลยนะถ้าขึ้นคอได้คู่ต่อชกก็แก้ไขยากเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่า ยังขึ้นคอไม่ได้นี่ น่าจะโดนอาวุธของคู่ชกก่อนนะครับ ส่วนทางด้านของปูตินสอเทียนโพอายุ สิบห้า ปีเท่ากันแต่ตัวนักมวยบอกว่าแก่เดือนนะครับนะก็คือเดือนหน้าเนี่ยทางด้านของปูตินก็จะขึ้น สิบหก นะครับนะจะขึ้น สิบหก นะก็คือ สิบห้า ปีกว่าจะ สิบหก แล้วเรียนอยู่ที่ม สี่ ด้วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนเท่ากันจากกระบี่ครับกระดูกมวยก็ สามสี่สิบ ไฟนะเที่ยวนี้ก็ซ้อมอยู่ที่ สอเดชพันธ์ตลอดนะครับนะปล่อยๆนี่ก็ ห้าสิบสี่ กิโลกรัมเวทชกประจำก็ หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสี่ จะชกเวทใหญ่กว่าประมาณสักหนึ่งกิโลนะครับนะเมื่อเช้านี้มา หนึ่งร้อยสิบหก เลย ปีหกแปดนี่ชกไปแล้วสามครั้งก็ชนะสองน็อกหนึ่งครั้งและก็เสมอหนึ่งครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดในห้าครั้งชนะสี่น็อกสองครั้งในยกที่หนึ่งทั้งสองครั้งและก็เสมอหนึ่งครั้งยังไม่เคยแพ้ใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนและก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงด้วยนะครับวันนี้ก็เลยอ่านว่าน่าจะดีนะครบห้ายกไม่น่าจะแพ้น็อกใครทางด้านของ Facebook นะครับ ก็เคยเสมอกันมาครับเมื่อวันที่แปดมิถุนา ที่ผ่านมานะครับก็ประเภทว่าได้รับการชูมือก่อนแล้วก็เรียกมาชูให้เสมอทีหลังนะครับนั่นก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะสูงยาวเท่ากันทรงมวยก็ฝีมือบู๊บุญเข่าในรุกรับได้เก็บการวุฒทำได้ดีมีท่านนอกเป็นแต่ชกวงนอกวงในเก่งพอกันนะชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยประเภทไล่แขนเก่งครับกดแขนไล่แขนแม่คู่ชกคอนี่เก่งมากนะอ่านว่าคู่ชกนี้น่าจะขึ้นคอยากนะครับ <coughs> เหลี่ยมตัวแล้วก็มีศอกที่อันตรายด้วยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงสองครั้งก็ฟันศอกชนะน็อกทั้งสองครั้งนะครับ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปก็คงเป็นทางด้านของ Facebook ครับที่ต้องเดินเข้าใส่นะส่วนทางด้านของปูตินก็คงจะตั้งรับจับทางแล้วก็คอยสวนด้วยนะครับนะ ถ้าเกิดว่ามีจังหวะปูตินก็จะเดินด้วยนะครับนะไม่ได้ว่าถอยอย่างเดียวนะครับนะก็คงจะคู่ขี้สูสีในช่วงต้นนะแต่ผมก็อ่านว่าทางด้านของปูตินน่าจะออกนำก่อนนะหรือ ในกรณีที่ในกรณีที่ Facebook เขาแก้เกมมา Facebook อาจจะนำก่อนได้เช่นกันนะครับนะแต่ว่า Facebook อาวุธมวยยังน้อยอยู่ฝีมือมวยเหลี่ยมตัวนี่ดูว่าเป็นรองนะครับส่วนทางด้านของปูตินนี่ กดแขนไล่แขนแล้วก็อาวุธมวยมากกว่าแล้วก็มีจังหวะที่ดีกว่าไวกว่าด้วยนะครับนะฉลาดกว่าแหละพูดง่ายๆเลยนะก็เลยอ่านว่าน่าจะเบียดชนะ อย่างชัดเจนนะครับนะให้กรรมการไม่สามารถที่จะหลงมุมได้อีกแล้วนะครับนะ ฟันธงหลังชั่งยังชอบเรื่องของปูตินสอเทียนโพนะครับคู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดง <coughs> ไทยสจปิโกไทยพัฒนาของฝ่ายน้ำเงิน เพชรอุบล สอเทียนชัยนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ทางด้านของไทยนี่ก็มาชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดศูนย์ ขาดไปหนึ่งปอนด์นะครับส่วนทางด้านของฝ่ายเพชรอุบลก็มา หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดแปด ลดไปจุดขาดไปจุดสองนะครับสำหรับมวยคู่นี้นี่ทางด้านของไทยสจปิโกไทยอายุ ยี่สิบสี่ ปี หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนจากจังหวัดสุรินทร์นะครับนะกระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยซ้อมอยู่ พี เค นะครับนะปล่อยปล่อยหกสิบสี่ก็ไปชอบจำก็หนึ่งร้อยสามสิบหกปีหกแปดที่ยังไม่ชกก็หายไปนานประมาณเจ็ดเดือนไปชกต่างจังหวัดนะครับ ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้สามสิบครั้งชนะน็อกคู่ชกถึงสิบสองครั้งเลยครับเป็นการชนะในยกที่สองมากที่สุดเลยนะครับแล้วก็เคยแพ้น็อกสี่ครั้งเป็นการแพ้น็อกภายในสามยกเช่นกันเคยชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดนี้เก้าครั้งเลยนะก็ชนะหกครั้งก็ถือว่าแสดงว่าทางด้านของไทยชกที่ช่องเจ็ดนั้นเก่งเช่นกันนะครับแล้วก็เคยชนะน็อกสามครั้งเป็นการชนะที่ช่องเจ็ดนี้ชนะน็อกในยกที่สองทั้งสามครั้งเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็มีโอกาสมากครับที่ทางด้านของไทยจะชนะน็อกในยกที่สองเพราะว่าเป็นมวยที่จะเริ่มเร่งตั้งแต่ยกที่สองนะครับยกที่หนึ่งจะไม่อาวุธนะอาจจะคอยดูชั้นดูเชิงอะไรไปก่อนนะครับแต่พอยกสองนี่ออกมาเร่งเลยนะครับนะมันมีโอกาสมากครับที่ทางด้านของไทยจะชนะน็อกในยกที่สองนะครับนะเคยแพ้สามครั้งที่ช่องเจ็ดเป็นการแพ้น็อกสองครั้งนะครับในยกที่หนึ่งกับยกที่สามนะครับ ก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวใกล้เคียงกันนะครับนะทรงมวยนี่ทรงมวยนี่ก็ประเภทเดินหน้าเตะขาเจาะยางตอนฟันศอกลุ้นหลับนับน็อกได้ก่อนครับไม่หล่นไม่หลับปลายๆก็ดูว่าเข่าในนี่จะเป็นรองทางด้านของคู่ชกนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรอุบลนะน้ำเงินนี่ชื่อ เพชรอุบลสอเทียนชัยนะครับเพชรอุบลสอเทียนชัยก็เป็นนักมวยจากอุดรธานีนะครับหายไปนาน เจ็ดแปด เดือนเช่นกันนะชกเวทีเมืองกรุงล่าสุดนี่ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาหกเจ็ดนะครับนะหนึ่งธันวาหกเจ็ดนะครับนะก็ ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดในห้าครั้งนะก็ชนะสามครั้งเป็นการน็อกสองครั้งแล้วก็แพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกสี่แพ้คะแนนหนึ่งครั้งนะครับ ก็เป็นมวยขวาครับเรื่องสูงยาวนะทรงมวยก็ฝีมือเข่าในครับลูกครับได้เก็บการอาวุธของชกนี่ถือว่าทำได้ดีมีทั้งมีชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับนะก็สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนี่อ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็คงจะใกล้เคียงกันแหละนะมวยคู่นี้ก็ไทยก็เคยชนะน็อกมาแล้วนะครับนะที่ต่างที่จังหวัดสุรินทร์นะ ก็ต่อยหมัดชนะน็อกไปในยกที่สามนะครับแต่นัดนี้ผมอ่านว่าไทยน่าจะชนะน็อกในยกที่สองนะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปเรื่องของไทยสจเปียกอุทัยนะครับคู่ที่สี่ครับคู่เอกของรายการในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงวิวเพชรโกศลพัฒนาของฝ่ายน้ำเงินรณชัยวอยี่จีนมวยคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงมาสอบ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ลดไป หนึ่งจุดสี่ ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับน่าจะลดเสร็จเป็นคนสุดท้ายนะครับ ส่วนทางด้านของรณชัยมาสอบหนึ่งร้อยยี่สิบหกเลยนะครับนะรูปร่างเนื้อตัวในทางด้านของวิวจะดีกว่านะครับนะส่วนทางด้านของรณชัยนี่จะได้ ดูว่าเนื้อตัวยังไม่เท่าไหร่นะเนื้อตัวไม่เท่าไหร่นะดูว่า ทางด้านของวิวจะสวยกว่าในเรื่องของเนื้อตัวนะครับ ทางด้านของวิวเพชรโกศลนี่ก็เป็นแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์วันนี้ก็ป้องกันแชมป์นะครับอายุยี่สิบห้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนจากจันทบุรีกระดูกมวยในชกมาเป็นร้อยชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้สี่สิบห้าครั้งน็อกคู่ชกหนึ่งครั้งนะครับอาวุธมวยไม่หนักนะในยกที่สองและก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็อ่านว่าทั้งคู่น่าจะสู้กันอย่างห้ายกเพราะต่างฝ่ายต่างไม่เคยแพ้น็อกใครในรายการมวยไทยห้ายกนะครับปีหกแปดในชกไปแล้วสามครั้งก็ชนะสองแพ้หนึ่งครับชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดนี้เก้าครั้งเลยก็ชนะหกครั้งและก็ แพ้สามครั้งนะครับนะเพราะฉะนั้นชกที่ช่องเจ็ดเก่งนะครับสำหรับทางด้านขาวแดงไม่งั้นคงไม่ได้แชมป์นะ ชกช่องเจ็ดล่าสุดเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดนะยี่สิบเอ็ดพฤษภาหกหกแล้วก็ผ่านมาสองปีกว่าแล้วครับที่ทางด้านของวิวไม่ได้มา ชกที่ช่องเจ็ดนะครับ ทางด้านของวิวก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวใกล้เคียงกันนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือครบเครื่องตั้งรับจับทางดูบางตั้งโต้เก็บการลุกทำได้ดีมีทั้งนอกปีทางไหนชกวงนอกวงในเก่งพอกันนะครับนะวันนี้ทางมวยจะต้องเดินนะครับเพราะว่าคู่ชกก็ข้างเชือกเช่นกันนะครับ ส่วนทางด้านกระปานเงินรณชัยวอยี่จีนอายุยี่สิบแปดปีนะก็ดูว่าจะแก่กว่าสามปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับนะก็เป็นทหารนะครับรับราชการทหารเหมือนกันตีผู้ซ้อมผมก็ดูว่าจะเป็นรองนะเป็นนักมวยจากอุบลกระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยปล่อยๆหกสิบเอ็ดกิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ปีหกแปดนี่ชกไปหนึ่งครั้งก็ชนะคะแนนวิวนี่แหละนะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดในหกสิบห้าครั้งนักคู่ชกเพียงครั้งเดียวในยกที่สามและก็เคยแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สามนะครับนะก็ดูว่าน่าจะแพ้น็อกยากอะนะชกที่ช่องเจ็ดมาเก้าครั้งก็ชนะเพียงแค่สามครั้งนะเพราะฉะนั้นอย่าไปตอบเลยนะครับถ้าเกิดว่าทางด้านของ เจรณชัยนี่ทางด้านของรณชัยนี่ออกนำแล้วอย่าต่อเพลินนะเพราะชกช่องเจ็ดไม่เก่งนะอัตราสัดส่วนที่ชนะช่องเจ็ดเพียงแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ การชกช่องเจ็ดครั้งล่าสุดของทางด้าน ของทางด้าน รณชัยในวันที่สามเมษายนหกห้านะครับนะปีนี้หกแปดแล้วก็ประมาณสักสามปีนะวันนั้นก็แพ้ให้ทางด้านของคมเพชรไปนะครับ ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างจะสูงยาวเท่ากันทรงมวยก็ประเภทฝีมือครบเครื่องนะชกวงนอกเก่งกว่าวงในและก็จังหวะจะไวกว่าต้นๆอ่านว่าออกนำก่อนถ้าจะแพ้ก็น่าจะพลิกในยกท้ายๆนะครับมวยคู่นี้ก็เคยชกกันมาแล้วสองครั้งเป็นทางด้านของเจรณชัยชนะทั้งสองครั้งด้วยนะครับนะแต่ว่า เป็นนัดล่าสุดที่ชกกันเนี่ยสามยกนะหนึ่งสองนี่ดูว่าชนะเห็นแต่ว่ายกที่สามนี่แพ้นะครับยกที่สามนี่แพ้ให้ทางด้านของวิวเลยเพราะวิวเดินใส่ต่อยหมัดอะไรไปเรื่อยนะครับนะก็ชนะกันหนึ่งคะแนนนะครับนะชนะเกิดกันนะแต่ว่าเนื่องจากว่าทางด้านของรณชัยนั้นนำสองคะแนนอยู่แล้วนะครับในยกหนึ่งหนึ่งยกสองยกสุดท้ายก็เลยออกมาคุมนะครับนะก็ชก อาร์ ดับเบิลยู เอส ที่ราชดำเนินสามยกนะครับวันนี้มาชกกันห้ายกนี่ผมดูว่าสภาพร่างกายของทางด้านของ วิวเพชรโกศลดีกว่านะครับนะถ้าไม่คิดกันเรื่องแพ้ทางมวยแล้วก็วิวแพ้มวยซ้ายนะครับนะวันนี้วิวก็มีโอกาสชนะได้เช่นกันนะครับนะคู่นี้ถือว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะเป็นการป้องกันแชมป์ด้วยนะครับนะก็อยู่ที่วาสนาของตัวนักมวยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปให้ใส่ไปที่ด้านของ รณชัยก่อนนะครับนะไม่ต้องคิดมากเลยมวยไหว้ครูนี่ใส่ไปเลยนะแล้วก็มีราคาก็แต่งตัวกันนะครับนะปลายๆผมอ่านว่าวิวดีกว่านะครับนะวิวดีกว่าแต่ผมให้มวยที่ออกนำก่อนวันนี้ฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ด้านของเจ รณชัยวอยี่จีนนะครับคู่ที่ห้าครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดง <coughs> เพชรเจ็ดสีเกียรติหมู่สี่พบทางด้านของฝ่ายน้ำเงินกล้ามงคล ซี เอ็ม เอ Academy นะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับทางด้านของฝ่ายแดงมาชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดหก ลดไปจุดหกนะครับนะแดงนี่ก็ซ้อมอยู่ที่สอเดชพันธ์นะครับนะแต่ก็ทางด้านของกล้ามงคลมาชั่งได้หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ก็ขาดไปหนึ่งปอนด์นะครับนะสำหรับทางด้านของ ฝ่ายแดงนี่ก็อายุ สิบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เซนก็ดูว่าจะสูงกว่าทางด้านของผู้ชกจากจังหวัดสุรินทร์กระดูกมวยประมาณสัก สี่ห้าสิบ ครั้งครับปล่อยห้าสิบห้ากิโลกรัมเป็นชกยังก็ร้อยสิบห้าปอนด์ปีหกแปดนี่ยังไม่ชกนะครับในชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดที่หกครั้งก็ชนะสี่ครั้งเป็นการน็อกสองครั้งในยกที่สอง สี่แล้วก็แพ้สองครั้งเป็นการแพ้น็อกทั้งสองครั้งเลยเคยชกที่ช่องเจ็ดมาแล้วหนึ่งครั้งก็แพ้น็อกในยกที่หนึ่งนะครับนั่นก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างก็สูงยาวได้ลอยทรงมวยก็ประเภทฝีมือเข่าในชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะแต่ว่าโดนหนักแล้วนั้นก็มีอ่อนแอนสะดุ้งบูบาบให้เห็นเช่นกันส่วนทางด้านของฝ่ายเมืองกล้ามงคล ซี เอ็ม เอ Academy อายุ ยี่สิบ ปี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนจากสุราษฎร์ธานีกระดูกมวยก็ประมาณสักหกสิบครั้งซ้อมอยู่ที่ ซี เอ็ม เอ เชียงใหม่นะครับปล่อยห้าสิบห้ากิโลกรัมชกเพียงแค่หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ ก็หายไปนานครับนะหายไปนานก็มาจากเพชรยินดีนะครับนะก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างเป็นรองทรงมวยก็ฝีมือเข่าในรุกรับได้เก็บการวุฒิก็ถือว่าพอใช้ได้ครับมีเท่านอกเป็นแต่ชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับนะแต่ว่าโดนหนักแรงจะแพ้นอกง่ายกว่านะครับ มวยคู่นี้ก็คงจะคู่ขี้สูสีไปมาแต่ว่าเข้าทางมวยซ้ายไปก่อนนะครับนะทางด้านของเพชรเจ็ดสีนะมีราคาดีก็แต่งตัวบังทุนกันชกกันสามยกผมดูว่าทางด้านของเพชรเจ็ดสีได้เปรียบมีโอกาสลุ้นระดับนักนกได้ก่อนนะครับฟันธงหลังชั่งคู่ที่ห้ายังชอบไปที่ทางด้านของฝ่ายแดงเพชรเจ็ดสีเกียรติหมู่สี่นะครับก็ครบถ้วนกันทั้งห้าคู่ครับสำหรับรายการมวยฟันธงหลังชั่งช่องเจ็ดนะครับนะก็มาต่อกันที่ช่องห้านะครับนะผมเองก็ไปไวๆนะครับนะคู่ที่หนึ่งเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของเพชรศิวะ เพชรศิวะเพชรพรหมคุณมวยไทยพัฒนาของฝ่ายน้ำเงิน ศรีธนนชัยนะครับนะศรีธนนชัยศรีธนนชัยสุจิบะหมี่เกี๊ยวนะครับนะมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ก็ทางด้านฝ่ายแดง ก็มาแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับมาแทนด้วยกันทั้งคู่นะก็ดูเล่นด้วยนะครับมาแทนด้วยกันทั้งคู่นะดูเล่นด้วยนะครับนะก็แดงนี่ก็ร้อยยี่สิบห้าลดไปจุดหกน้ำเงินก็ลดไปจุดหกนะครับนะมวยคู่นี้ก็ผมเองก็ชอบไปที่ด้านของศรีธนนชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับนะก็ดูว่า ฟอร์มน่าจะดีกว่าก็พอกันแหละนะก็พอกันมาจากเพชรยินดีเพชรศิวะนี่ก็รูปร่างได้เปรียบนะเพชรศิวะรูปร่างได้เปรียบแต่ว่าเป็นมวยที่แพ้น็อกง่ายไปนิดหนึ่งนะครับนะก็ดูเล่นคู่นี้ก็คงจะไม่ครบยกนะครับนะคงจะไม่ครบยกก็ชี้ตัวก่อนฟันธงหลังชั่งยังชอบไปเรื่องของศรีธนนชัยนะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงกับตันวันของโอมพลด้านของฝ่ายน้ำเงินก้องมีชัยววันนิมิตมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อย สิบสี่ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ลดไปจุดหนึ่งนะส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินลดไป หนึ่งจุดสอง ปอนด์ก็คงจะเหนื่อยพอสมควรสำหรับอากาศชื้นๆเย็นๆแบบนี้นะครับ มวยคู่นี้นี่ทางด้านของกัปตันนี่ก็ก็คงจะรู้จักกันดีนะครับวันนั้นก็มาพลิกล็อกชนะที่ช่องเจ็ดนะช่องที่แต่ว่ากระดูกมันก็ยังน้อยอยู่ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่ก็ ก็กระดูกมวยก็ถือว่าดีกว่านะครับนะดีกว่าแต่ว่าช่วงมาปูนเสือมาด้วยกันแต่ว่าช่วงหลังนี่ก็คือดูว่าสภาพร่างกายไม่ดีเท่าไหร่นะครับนะคู่นี้ก็เลยชอบไปที่เรื่องของคู่ชกชอบไปเรื่องของกัปตันวันของโอมนะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปเรื่องของกัปตันวันของโอมนะครับคู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงวันพิชิตเพชรพรหมคุณมวยไทยเมื่อเช้านี้มา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดห้า ลดไป สองจุดหนึ่ง นะครับนะลดเป็นลด สองจุดหนึ่ง ส่วนทางด้านของสุดหล่อก็ลดไป สุดหล่อนี่ก็ลดไปจุดแปดนะครับนะลดไปจุดแปดนะครับมวยคู่นี้ก็เคยทางด้านวันพิชิตนี่ก็เคยชนะมาที่ช่องเจ็ดนะครับตอนนี้ก็ดูว่าน่าจะย้ำแค้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับนะเพราะว่าได้เปรียบนะได้เปรียบรูปร่างนะครับนะได้ได้เปรียบรูปร่างสูงยาวใหญ่แล้วก็ทางมวยซ้ายซึ่งสุดหล่อแพ้มวยซ้ายด้วยนะครับนะอย่างน้อยๆเข้าไปก่อนก็น่าจะได้เปรียบนะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ทางด้านของวันพิชิตอ่าวัน วันพิชิตเพชรพรหมคุณมวยไทยนะครับและให้ทางด้านของวันพิชิตเพชรพรหมคุณมวยไทยเป็นมวยเด็ดตัวเดียวเลือกเล่นของช่องห้าในวันนี้ด้วยเลยนะครับนะส่วนทางด้านของเพชรแสนแสบคู่ที่สี่ครับคู่เอกของรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเพชรแสนแสบ เพชรแสนแสบมีแน่สิทธิ์เสยพัฒนาของฝ่ายน้ำเงินอัธชัยกีฬาสปอร์ตนะครับมวยคู่นี้ก็ทางด้านของเพชรแสนแสบนี่จะ ดูว่าจะได้ลอยกว่าเล็กน้อยนะครับส่วนอัธชัยก็เป็นมวยซ้ายจัดจ้านเลยนะครับนะทั้งคู่นี่ก็คงจะคู่ขี้สูสีนะรูปร่างก็พอกันนะครับแดงเป็นมวยขวาน้ำเงินเป็นมวยซ้ายฝีมือมวยอะไรต่างๆลูกหนักลูกแรงนี่ก็อยู่ที่ทางด้านของฝ่ายแดงนะครับน้ำเงินไม่เคยแพ้น็อกใครมาก่อนนะครับก็คงจะสู้กันยันห้ายกเลยนะครับนะ สำหรับทางด้านของเพชรแสนแสบเป็นมวยขวาที่ไม่แพ้มวยซ้ายเลยนะครับนะก็เคยชนะพวกต้มยำกุ้งนะชนะพวกเฟสเอราวันแต่ว่าแพ้คัมแบ็กชนะน็อกซีอุยอะไรประมาณนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยอ่านว่าน่าจะสู้กับน่าจะสู้กับมวยซ้ายอัตชัยได้ดีนะครับนะแข้งนี่จะไวกว่านะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรแสนแสบมีแน่สิทธิ์เสยนะครับส่วนช่องเจ็ดนะครับมวยเด็ดตัวเดียวเล่นช่องเจ็ดนะครับนะวันนี้ ผมชอบไปที่ทางด้านของรวยชัยเลยนะผมชอบไปที่ด้านของรวยชัยวันนี้ดูว่ามารวยแน่นอนนะครับนะฟันธงหลังชั่งช่องเจ็ดยังชอบไปที่ด้านของรวยชัยพอพิมพ์อ่อนเมื่อเช้า ทางด้านของมงคลเดชเล็กเป็นคนพามาชั่งบอกว่าซ้อมเข่าให้มาอย่างดีเลยวันนี้ตีไม่หยุดเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นฟันธงหลังชั่งช่องเจ็ดก็ยังชอบไปที่เรื่องของรวยชัยพอพิมพ์อ่อนนะครับนะก็ครบถ้วนกันทั้งแปดคู่นะครับนะผิดถูกแบบไหนอย่างไรก็ค่อยว่าว่าดูแล้วก็ลุ้นเชียร์แล้วก็มีราคาดีๆก็แต่งตัวเพื่อขายบางทุนนะสโลแกนผมไม่ต่อเก็บไม่เจ็บตัวนะครับนะ อยากฟังผมพากย์มวยในเวทีทั้งสองช่อง ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด โทรไปสมัครกันได้เลยนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ